ถอดความหมายคำว่าพยาธิน้อยที่โตโน่เรียกณิชาหมายถึงอะไร ความรักของนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคิน และนางเอกคนสวย ณิชาณัฐณิชา เจ้าตัวได้ตั้งฉายาให้ว่า ปีศาจกับพยาธิน้อย โดยเปรียบณิชาเหมือนพยาธิที่อยู่ในร่างกายเขาตลอดเวลา ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่มีวันสลัดออกไปได้ ส่วนคำว่าพยาธิน้อย โตโน่เคยพูดเอาไว้ในรายการวันบันเทิงทอล์กว่าคือฉายาของณิชา เคยอ่านหนังสือเรื่องหนึ่ง เวลาที่พระเอกรู้สึกอะไร หรือว่าทำอะไร นางเอกชอบรู้ทัน ก็เลยเปรียบเทียบนางเอกเป็นพยาธิในตัว รู้ทันไปหมด เข้าใจความรู้สึก เวลาตอนที่เจอณิชา ก็เลยนึกถึงประโยคนั้น ที่เปรียบเทียบคนที่เขารักนั่นเอง จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ